พี่อำอยู่มือหนึ่ง
ไปนี่มากบอกหวยเลย
พี่อำเป็นไงบอกฟังดูโอแท้บ่นี่
ผมได้หลับสบายตลอดเลย
ฮะ ฝันว่า โดนเต็ง ฝันว่าโดนเต็ง
ฮะ โดนเตง
โดนเต็ง
โดนเต็งหน้าอก
โอ้
ผีผู้หญิงหรือผู้ชาย
พี่โอนะ
ก็ คิดถึงทุกคนนะครับ
อืม
คิดถึงทุกคนเลยนะครับพี่โอก็ออกมาแล้วเนาะพี่โอเนาะ
ครับ
ออกมาแล้วมึนกว่ามู ออกมาก่อนมู
ออกมาแล้วเห็นงานเซย
ติดก่อนมูออกก่อนมู
ถามอาจารย์หน่อย
สายแนนเป็นไงอยากพูดคุยอะไรกับทั้ง6ท่าน
ตอนแรกอ่ะนันเตรียมคำถามว่าจะมาพูดกับน้องๆแหละแต่ว่าตอนนี้นันอยากพูดกับยอดผาก่อนว่า ยอดผาหนูเป็นไรลูก
เห็นบ่ กล้องเห็นบ่
บ่เห็นได้แล้วในกล้องเห็นบ่
มุดมนอยู่เท่าเนี่ย
ตูดไปตูดมาสะอาดบ่ละพุ่มนี่
แต่มันเป็นอีหยังเนี่ยเดี๋ยวมันเห็น
ยอดผา
อ่ะถาม
ปลายไงมันอยากคุยกับปลายไง
ผมถามปายแล้วกันนะครับปายเข้าโรง
อ่ะ
ครับผม
พยาบาลกี่วันแล้วนะปาย
8
ตอนนี้เป็นวันที่ 8แล้วครับ
7
วันที่ 8
น่าเห็นไหมเพราะว่านันดูน้องบอกหวยตลอดเลยว่าวันที่5วันที่6วัน
อ๋อ
อ๋อปลายจะบอกตลอดทุกวัน
ที่7
ถ้าให้เป็น
บอกหวยป่ะนะ
คะแนน1 ถึง 10 1 ถึง 10ไปคิดถึงนุกกี่คะแนน
โอ้โต
อ่ะ
คำถามนี่ก็
อันนี้คำถาม
ใครเป็นคนตั้งคำถาม
จากพี่เบสเหรอครับเนี่ย
ทำไมหนูใจลอย
1 ถึง 10ไปคิดถึงนุกกี่คะแนนเอา
เดี๋ยวคิดก่อน
แสดงว่ามันคิดถึงกันนี่
คิดถึงนกกี่คะแนน
ไม่ได้คิดไม่ได้คิด
ไม่ได้ยินเลยปะ
คิดนานโพดแสดงว่ากาย 10
คิดโดนแท้เลยนี่
ไป
ประมาณ99อ่ะ เดี๋ยวนุกเขาจะได้มาถามเอง
8.5
8.5 โอ้โห
แล้วไป 1.5เด้
แล้วอ่ะ
แล้ว 1.5 ไปคิดถึงยอดผา แซวเลยแซวเลยอ่ะ
สู้ๆนะครับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุกๆคนเลยนะครับพี่ๆ FC ด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งให้น้องๆนะครับแอนดิวก็ได้ข่าวว่าเพิ่งแพ้มาลิเวอร์พูลก็ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใช่
ไอคนละประเด็น
คนละ
อ๋อ
ครับวันนี้ให้มาให้กำลัง
เรื่องคนละเรื่อง
แพ้ 2-0 มาครับ
ใจครับไม่ใช่มาซ้ำเติมครับคุณเบสครับ
เออ
แหมทีมคุณแพ้เอาพูดที่อันเดียวทีมคุณแพ้ล่ะ
แพ้
ทีมแมนยูแพ้ล่ะ
2-0ไหมครับแมนครับแมนแพ้5-0 5-0นี่มันนั่น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่ ผมเตรียมเพลงมาด้วยนะครับพี่สิงห์วันนี้สั้นๆนิดหนึ่ง
เพลง ได้
เดี๋ยวขออนุญาตร้องนะครับเป็นกำลังใจให้
ส่งเป็นกำลังใจให้เนาะ
พี่น้องเราที่รักษาตัวแล้วก็พี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ
เดี๋ยวเบสมีเพลงมามอบให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสั้นๆนะครับ ออฟเหมือนเว้ยออฟอ่ะ
ร้องไปด้วยกันนะครับ ถ้าจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากจะเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย อาจจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน อาจจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่เธอเหน็บหนาวแม้ทุกคราวที่เธออยู่ใกล้ๆเธอ อ้าว เพราะเธอคือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา ฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นาน และไม่ให้ใครทำร้ายเธอ ฉันจะยืนอยู่ตรง นี้ จะรักเธอจนหมดใจที่มี Baby I love you
สุดยอดนะครับ
แล้วเจอกันแล้วเจอกันทุกคนแล้วเจอกัน
ขอบคุณนะฮะ
คิดถึงทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อย
ครับ
มาเจอกัน
โอเคขอบคุณน้องสายแนนและก็น้องเบสมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณ
คิดถึงนะ
ครับ
ครับ
คิดถึงนะ
ขอบคุณครับนะครับมาส่งกำลังใจให้อีกฟอดหนึ่งนะครับบ้านสิงห์เราจะ จับมือกันอย่างนี้นะครับเหนียวแน่นนะครับน้องๆรักกันนะครับอ่ะเชิญเบสกับสายแนนพักก่อนโอเค
ยอดคะ
เชิญคู่ต่อไปเข้ามาเลยครับใครพร้อมแล้วมาเลยนะครับเราจะไม่รบกวนคนไข้นานนะครับวันนี้เรา